วันนี้คุณพ่อบ้านฉันแกก็รื้อโต๊ะเก่าที่ทำจากยางรถยนต์ แกบอกตัวนี้ไม่ค่อยได้ใช้งาน เดี๋ยวจะเอาไปทำม้านั่งให้แม่นั่ง ว่าแล้วแกก็ขนเครื่องมือใส่ลังไปเต็มลังเลย รอบที่แล้วได้ไปแต่ค้อนกับสว่าน รอบนี้เลยจัดเต็มเลย พอขนของขึ้นรถครบแล้วก็ออกเดินทางกันเลยจ้า บ้านแม่ย่าฉันนั่งรถแค่สี่สิบนาทีก็ถึง คุณพ่อบ้านแกก็ไปหอบเอาไม้ท่อนเก่าๆอยู่หลังบ้านแม่ย่ามา อย่างหนักอย่างหนา แต่ว่ามันเริ่มผุแล้ว แกก็ไล่ตัดส่วนที่มันเริ่มผุๆออกไป แล้วก็ตัดครึ่งกลางทีนี่ ดูถั่วแผ่นยังหนา ตัดยังไม่อยากจะขาด เร็วๆก็เอาใบคัดมาคัดให้มันเสมอกัน พอเสมอกันแล้ว แกก็เอาล้อรถยนต์เก่าที่เคยทำโต๊ะแล้วมาตั้งไว้ แล้วก็ใช้ไม้ที่ตัดไว้วางลงไป ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการยึดไม้ติดกับยางรถยนต์ ต้องใช้ดอกสว่านเจาะนำก่อน เพราะว่าไม้มันหนา สกรูที่มีมามันก็สั้น ต้องยิงสกรูให้จมลงไป แล้วก็พลิกกลับด้าน ยึดสกรูอีกฝั่งหนึ่ง ยึดลงไป เอาจนมั่นใจว่ามันแน่น เดี๋ยวคนเฒ่านั่งแล้วจะหงายเงือบ แล้วๆแกก็ขัดด้วยแปรง แกบอกลายไม้มันสวยเอาแบบนี้แหละ ที่นี่ไม้สองแผ่นก็ไม่เสมอกัน ก็เลยจิขัดให้มันเท่ากันจักหน่อย ขัดไปขัดมา เอ้า เนื้อไม้ลายนี่อย่างงาม เลยเถิดเปิดมืดทั้งแผ่นเลยทีนี้ ฉันก็อยากแจม ฉันเลยมาช่วยคุณพ่อบ้านคัดดา คัดไปคัดมาคัดอย่างมันมือแกเอ้ย หินเจียแบตเตอรี่ของพัมคินตัวนี้ฉันน่ะอย่างชอบ ฉันไม่กลัวเลยเวลาใช้ พอมันสะบัดเครื่องมันก็หยุดเอง ระบบ safety เขาอย่างดี แล้วคุณพ่อบ้านแกก็ใช้เครื่องขัดกระดาษทรายลงอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะทาสีแลกเกอร์เคลือบ วางไว้นอกบ้านแม่ย่าที่ได้ใช้นั่งนานๆจักหน่อย ทาสีแห้งแล้วฉันก็จะ test นั่งให้ดู โอ้ อย่างดีเลย ไม้แข็งโป๊กไม่มีอ่อนยวบเลย ถ้าชอบไอเดียนี่ก็ลองเอาไปทำใช้ดูเด้อ